กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร ขอสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อกรุณาทราบ ดังนี้ ในห้วงการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันเอกกิติศักดิ์ดวงกลาง รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน จังหวัดยโสธร ฝ่ายทหารและคณะ เดินทางเข้าตรวจเยี่ยม สังเกตการณ์ การตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ ณ หอประชุมอำเภอกุดชุม อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร โดยมีพันโทกิติศักดิ์บังพิมาย ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่สิบหก ประธานคณะกรรมการเลือก พันเอกวิทยาสุขน้ำคำ สัสดีจังหวัดยโสธร ร่วมให้การต้อนรับ ในการนี้ได้สอบถามปัญหา ข้อขัดข้อง คำแนะนำ ความห่วงใยของคณะผู้บังคับบัญชาในการตรวจเลือก เน้นย้ำให้ชี้แจงสิทธิพิเศษที่จะได้รับจากการสมัครใจเข้าเป็นทหารกองประจำการ สร้างแรงจูงใจในการต่อยอดอาชีพรับราชการทหาร การฝึกวิชาชีพ และหางานให้หลังปลดประจำการ ตลอดจนพบปะผู้นำท้องที่ ผู้ปกครอง และขอบคุณส่วนราชการ ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง พี่น้องประชาชน ที่ให้ความร่วมมือในการตรวจเลือกเป็นอย่างดี ร่วมพิธีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า มูลนิธิชัยพัฒนา จำนวน สี่สิบแปดจุดหกหก ตัน แก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ตำบลย่อ จำนวน สี่ หมู่บ้าน ตำบลสงเปื่อย จำนวน สอง หมู่บ้าน อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ราษฎรจำนวน สี่ร้อยสี่สิบ ราย พื้นที่เสียหายจำนวน สามพันสองร้อยสี่สิบสี่ ไร่ โดยมีนายอภิชาติจงสกุล รองเลขามูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธาน ณ หอประชุมยศสุนทร โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด สำรวจเขตป่าสงวนแห่งชาติ ตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันและปราบปรามการบุกรุกทรัพยากรป่าไม้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ร่วมลาดตระเวนและเดินเท้าตรวจสอบผู้กระทำความผิดลักลอบบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ ป่าสงวนแห่งชาติ จำนวน ห้า ป่า ร่วมสังเกตการณ์การรังวัดที่ดินสาธารณประโยชน์ หนองไผ่สาธารณประโยชน์ ตามที่สำนักงานที่ดินจังหวัดยโสธร ได้ออกกำหนดรังวัดที่ดินหนองไผ่สาธารณประโยชน์ และมีข้อพิพาทกับประชาชนที่ทำกินในที่ดินบริเวณรอบข้าง ในพื้นที่ซึ่งอยู่ในความดูแลของเทศบาลตำบลนาเวียง อำเภอไซมูล จังหวัดยโสธร ลดปัญหาการขัดแย้ง การร้องเรียนในพื้นที่เพื่อให้เกิดความชัดเจนที่ดินกับสาธารณประโยชน์ของประชาชน เกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย ร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่จังหวัดยโสธร เกิดอุบัติเหตุจำนวนหนึ่งครั้ง บาดเจ็บจำนวนศูนย์ราย เสียชีวิตจำนวนหนึ่งราย เกิดเหตุเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาที เป็นชาย อายุ ยี่สิบสี่ ปี สาเหตุเกิดจากรถจักรยานยนต์ล้มเอง ไม่สวมหมวกนิรภัย สถานที่เกิดเหตุ บ้านโคกใหญ่ ตำบลสีแก้ว อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร ขอบรรยายสรุปเพื่อกรุณาทราบเพียงเท่านี้